สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สภาวะหมอกควันนะครับก็นับเป็นปัญหาหนึ่ง ที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและการใช้ชีวิตประจำวันของชาวจังหวัดพะเยานะครับ หลังจากที่เข้าสู่ ฤดูร้อนนะครับ ก็ได้เกิดปัญหาสภาวะหมอกควัน ซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างไรนั่น เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของพี่น้องชาวพะเยากันดูครับ
จี้ไปกลางป่ากลางหยังกลับมา ก็ควันมาเนี่ย อย่างเงี้ยสวนเนี่ยหยังก็บุญแต่บุญหยังนะ แต่ตั้งบ้านเขาแต่ว่ามีในบ้านในจองนี้นะ กลางป่าเนี่ย นี่ขี้เหงอะเขากะจี้แต่น้อยๆน่ะมีนักก็ แต่กะกองน้อยอ่ะแต่กะใส่ขยะไปกว่าง ก็เป็นวัดเป็นไอกัน เป็นวัดกันในน่ะให้เด็กก็เป็นวัดเด็กเป็นวัดกัน ตาหน้าตาคนเดียวแสบ ควันไฟเข้า
ก็ว่าเราก็เผาเขาทั้งหมดหมดแล้วเนาะ เขาทั้งหมดหมดแล้ว พ่อก็ไปโบนัสตี ป่าหวกแต่ว่าเขาจะทานก็ดี เขา นี่เขากินมันมานะ ก็ปอก็เคยยะเดียวกันละ ยะแล้วก็ เบียร์มาตายละใช่
ควันนี่อู้ส่วนมากนี่ก็จากการเผาป่าการมลภาวะพิษหลายอย่างโรงโม่ก็มีส่วน
ครับผม
แต่ก็เป็นอุตสาหกรรมชนิดหนึ่งเนาะ
อ๋อครับ
มันหลายประเด็น
แล้วก็
ไฟเผาไฟโรงทรงโรงสี
ครับ
ไปสะสมบางคนมันก็ บางคนก็ดีบางคนก็ยังว่านะเห็นแก่ตัวเนาะ
ครับผม
มันหลายประเด็นนะอย่างบอกคนมันหลายลูกหลายป้อหลายแม่ <laughs> ถ้าอู้ถึงผลกระทบมันก็คือว่าช่วงนี้เป็นมลภาวะพิษเนาะพิษเป็นพิษอยู่ตลอดมันบ่มีว่าอากาศดีนะ ก็รอฝนกันถ้าฝนตกก็ค่อยชั่ว
อ๋อครับผม
เนี่ยมันปัญหาที่เกิดขึ้น เขาช่วยกันได้ถือกันก็ได้ก็ทุกคนต้องลดการเผาป่าอย่าง
ครับ
หมอกควันส่วนมากก็มาจากการเผาป่าเยอะกว่า
ปีนี้รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะนะทุกปีจะหมอกควันเยอะกว่านี้อีกนะแต่โรงโม่เมื่อก่อนจะอยู่ตรงนี้โรงหนึ่ง แล้วก็อยู่ที่ทางสายใหม่โรงหนึ่งเนาะแต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายเขาไปข้างในหมด แต่พวกโรงโม่ก็มีส่วน แต่มันยังไง มันต่อต้านกันไม่ไหว
อืม
เมื่อก่อนทำตรงนี้เขาก็เดือดร้อนกัน นี่บ้านใหม่นะเป็นโรงโม่เก่านะ
ครับครับ
แล้วเขาก็ย้ายเข้าไปข้างในเป็นของแม่เลี้ยงของคนจังหวัดพะเยาถ้าอยู่แบบตัวใครตัวมันก็มันก็ลักษณะนี้แหละ มันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แหละ
แต่ก่อนนี่ เขาจะมีเขาล่างูล่าอย่างกันเนาะเขาจะจี้ไฟกันน่ะ
อืม
ประเดี๋ยวนี้มีละเขาจะปรับกันถ้าไปจี้ไฟน่ะไปจับได้นะ
อ๋อ
อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ มันก็มีพ่องเนาะมันก็ต้องมีนะลักจี้กันน้อยๆแต่น้อยๆเนี่ยน้อยๆเอาเนาะจี้น้อย
อืมครับ
ประเดี๋ยวเดี๋ยวปัญญากันละเขาจะเอามากองกองให้มันเน่าเป็นปุ๋ย
อืม
ส่งแล้วกะ
อ๋อ
จี้เป็นปั๊บนะ2,000นะปะตาสมาชิกนะเขากลัวเขาก็ไม่ยากละ คือต้องมีกฎเกณฑ์อีกก่อนนะ
<chuckles> อืม
ยางจี้อย่างมันก็เหม็นมันก็
อืมครับ
คนเกิดลูกใหม่ๆนี่เด็กพิษเดียนล่ะ
อืม
ถ้าเขามี พิษเดียนเกี่ยวกับร่างกายเขาบ่สบายเนาะเขาแพ้เนาะ
อืม
คนคนนั้นน่ะคนที่จิตจุดขี้เหือนั่นน่ะต้องไปยาเพิ่น
อืมครับ แล้วก็
แล้วมันบ่เหม็นต้องดิบ
อืมครับ
ต้องฝังดับมันจะได้ มันแบบปลอดโปร่งนะ มันอึดอัดมันอากาศกับ บ่สดชื่น
อืมครับผม
ก็ยังพอ ท้องฟ้าไปนะมันมืดสลวยเนาะ มันก็ยังเขาจิตใจก็บ่ดีด้วยนะอึดอัดบ่ม่วนเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนมีก็ต้นไม้ต้นตอกเนาะ
<chuckles>
มีเห็ดมีหยังไปซ่อนน่ะบัดเดี๋ยวนี้แห้งแล้งหมดตัดไม้เผาไม้เผาตอกกันแล้วเนาะ
อืม
บ่ได้กินเห็ดกินหยังบัดเดี๋ยวนี้เห็ดก็ต้องเพาะกินเนาะ มัน
อืม
บ่มีธรรมชาติเหมือนแต่ก่อนเลยนะ มันแห้งแล้งห่อเหี่ยวหมดบัดเดี๋ยวนี้ จิตใจเขาก็เหี่ยวด้วย
<chuckles> แม่นแล้วครับครับ
เตรียมมีหยังก็ปลูกดอกปลูกดวงพอ ปลูกดอกปลูกดวงก็ยังแห้งเลยบัดเดี๋ยวนี้
อ๋อ
รดน้ำมันก็แห้งง่ายเนาะมันบ่ชุ่มชื้นนี่เนาะ
<chuckles> อืมครับ
ก็ไม้ก็ตอกก็บ่มีไปเผาไปหยัง จากที่เคยกินเห็ดก็บ่ได้กินละบัดเดี๋ยวนี้
อืม
แห้งแล้ง
<chuckles> อืม
ผักหวานก็บ่มีกินต้องซื้อกินเนาะ
อืม
ปัญหาหลายอย่างเนาะ
ครับครับ
เกี่ยวกับเผาป่าเนี่ย
ครับ
อย่างให้เป็นโรคสารพัด
อืม
ก็มาจากพวกนี่ก็เผาป่าอย่างนี้กันเนาะ
อ๋อครับ
เผาป่า มาเปิ่นก็ห้ามว่ามันควันนักบ่ให้ยะ ไปเผาป่าเผาหยัง ไปนี่ ลุกลามไปควันนัก
อืม
หน้านี่เขายะไร่ยะสวนนี่เขาลักจี้กัน
อืม
มันก็เลยเป็นหมอกควันถ้าฝนตกมาก็ยังดีหน่อยเนาะ
อ๋อครับ
เป็น มันก็ดีหน่อยหายใจสะดวก บางก้อนมันแสบนะ
อืม อืมครับ
แสบตาเนาะ
อืมครับผม
ผมก็ต้องว่ามาจากเนี่ยพวกจิเนี่ย ขยะอย่างพวกนี้กะ
อืม
เผาไร่เผาสวนเนี่ยมันก็เลยควัน เนี่ยอย่าง คนนั้นเผามันหลายตีเนาะมันทั่วมันก็เลย กระจายกันนะหลายจังหวัดมากันหมดเลยกะ
อ๋อ ครับ
มันก็เลยมีปัญหาอย่างนี้กะ
เขา จุดไฟไล่พวก สัตว์เนาะสัตว์ป่าพวกอย่างเงี้ย เผาป่าพวกไล่ เอาพวก สัตว์ป่า
เป็นคน ที่เขาเผาที่เผาปลากันนะเนาะมันต้องอย่างนั้นอ่ะ ถ้าว่ามันถ้าว่ามามากๆก็แสบหูแสบมันแสบตาเนาะ หายใจมันก็ คัดๆมันแย่ไปอย่างตัวอันสำแล้วเขาจุดเนี่ยโอ้โห 3-4 ชั่วโมงเนี่ยหายใจออกกัน <laughs> นั่นนะปัญหาก็ถ้าว่าจะรวมมือรวมอะไรก็ นอกจากว่าใครเห็นจุดไฟจุดอะไรก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่จับกันนะเนาะ
ปัญหาหลักๆครับ ผม ไม่แน่ใจมันก็มีเป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะครับเพราะว่าคนก็อาจจะแบบสูบบุหรี่หรือว่าโยนอะไรที่ ของจิปาถะของตัวเองไป ข้างทางอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้หรือว่าไฟลามนะครับแล้วก็ธรรมชาติก็คือแบบว่า อาจจะแล้ง แล้งเกินไปทำให้แบบ ทำการเสียแบบเสียดสีกันน่ะครับทำให้เกิดไฟไหม้ได้ครับส่งผลกระทบอะครับอ๋อ ผมก็เป็นภูมิแพ้ครับภูมิแพ้แล้วก็เวลาที่สูดดมเข้าไปอาจจะทำให้ เกิด อะไรที่ไม่ดีต่อร่างกายแล้วก็เวลา สูดหายใจก็ไม่ แบบโมเลกุลเล็กๆอาจจะทำให้ ระบบทางเดินหายใจมีปัญหาอะครับผม
ก็ฝีมือมนุษย์ก็อย่างเช่นเผาป่าเผาหญ้าอะไรประมาณนี้ค่ะอย่างเช่นบางทีก็เหมือนว่าอากาศมันร้อนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะเกิด ไฟป่าขึ้นเองโดยที่มนุษย์ไม่ได้ทำ
ครับ
มัน ก็ อาจจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการหายใจของเราค่ะ ก็อาจจะทำให้ เกิดมลพิษ คั่งค้างในปอดได้ค่ะ ก็ อากาศไม่บริสุทธิ์เงี้ยค่ะ ก็การหายใจก็ไม่สะดวกติดขัดเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ คือเวลาขับรถเราจะไม่ค่อยเห็นทางข้างหน้าค่ะเพราะว่าหมอกควันลงเยอะ
เผาป่า การบุกรุกทำลายป่า การล่าสัตว์อะไรหลายๆอย่างธรรมชาติเป็นไปไม่ได้ คนจุด 100%แน่นอนแล้วมันเรื่องของสุขภาพไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกทั้ง ชุมชนแถวนี้ทั้งหมดแหละ นะ
ครับ ปัญหาตี้เกิดขึ้นนั่นนะครับ บ่ได้มาจากธรรมชาติเพียงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่นั่นมาจากฝีมือมนุษย์ของเฮานี่เองนะครับ อย่างเช่นนะครับ การเบิกหน้าดินเพื่อทำการเกษตรนะครับ การจุดไฟเผาขยะในบ้านเรือนนะครับ รวมไปถึงการจุดไฟบางอย่างนะครับ เพื่อที่จะส่งผลกระทบไปทำให้การเกิดไฟป่าได้นะครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับ จะหมดไปได้อย่างใดนั่นนะครับ ขึ้นอยู่กับความร่วมมือร่วมใจกันกับชุมชนของเฮานะครับ ที่จะช่วยกันสร้างเสริมให้มีสุขภาวะที่ดีนะครับ และทั้งคนในชุมชนหรือชุมชนใกล้เคียงนะครับ ทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้จาก phayaotv ชุมชน พะเยาเคเบิลทีวีครับ ทีมงานลูกข้าวนึ่ง มหาวิทยาลัยพะเยา รายงานครับ สวัสดีครับ